นี่คือคลองธงแดงคลองชลประทานขนาดใหญ่ที่มนุษย์สร้างขึ้นตั้งอยู่ในมณฑลเหอหนานประเทศจีน คลองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยนำน้ำจากแม่น้ำจางเหอไปยังพื้นที่ภูเขาไท่หางเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในภูมิภาคนี้ ใช้เวลาสร้างถึง 10 ปี โดยใช้แรงงานจำนวนกว่า 300,000 คน คลองหลักมีความยาว 71 กิโลเมตร และเมื่อรวมเครือข่ายร่องน้ำชลประทานทั้งหมดความยาวรวมจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลเมตร การก่อสร้างครั้งนี้ต้องปรับระดับภูเขา 1,050 ลูกสร้างสะพานส่งน้ำ 150 แห่ง ขุดอุโมงค์ 211 แห่ง และขุดเจาะหินปริมาณมากกว่า 22.6 ล้านลูกบาศก์เมตร ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนถึงความทุ่มเทมหาศาลในช่วงทศวรรษ 1960 ซึ่งเป็นยุคที่จีนยังขาดเครื่องจักรกลหนัก แรงงานต้องใช้ค้อนและพลั่วขุดเจาะด้วยมือการขุดเจาะผ่านหุบเขานั้น เต็มไปด้วยอันตรายทุกความผิดพลาดอาจหมายถึงชีวิต อย่างไรก็ตามคลองธงแดงคือความมุ่งมั่น เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำขั้นรุนแรงของพื้นที่นี้